โดนก้อนหินว oh, ่ะด yeah> ูดิเลือดเต็มเลยเฮ้ออย่าบอกนะอิบไม่หายใจแล้วว่ะทำไมดิวเนี่ยไม่หายใจโหยทำไงดิวเนี่ยไม่หายใจโหยทำเคุณนายเลยไอ้ฮัมข้าบอกเองแล้วว่าอย่าทำอะไรเกินเหตุไม่ฟังอ่ะจะเอาไงดีวเนี่ยถ้าชาวบ้านไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่เลยนุ้ยเข้าไปเรย่องตรงนี้ป่ะนงาบ้านตรงนี้เองเบา จะวอยไว,ไวทำไมคนตายนะเว้ยมีอะไรพ่อข้าจัดการเองแหละเอางี้เอาไอ้บื้อไปทิ้งคลองอหลังสุเราเรื่องจะได้จบจบโอ้ยแต่ละอย่างมันจะดีไหมเนี่ยทําแต่ละอย่างเนี่ยหรืวแ,แกจะร้อยให้เรื่องมันแดงขึ้นมาพอเผล่อชาวบ้านก็ได้แหนมาติดคุกหัวโตกันหมดแน่เอ้ยทำไมกิ่งทำเอเ,อเอไปไปไป,ไป ยกดิไปสามสองหนึ่งไอ้ยเอายกเอาียว oh. เีแทงไม้แทงอ้ยาไอ้พื้อไอ้เื่อฉันไม่ฆ่านะเไอ้พื่อไอเื้อไอ้บพื้อไอ้พื่้ือไม่ได้ฆ่านะเว้ยไอ้ื้ไอ้ื้ ไอ้น้าอะไรนอนยังยังนอนไม่ับเหมือนกันนะจะไปหลับได้ไงวะเราเพิ่งฆ่าคนตายไอ้ยิ้ตบปากจิกพูดอะไรออกมาน่าจะเป็นแค่อุบัติเหตุไอ้บื้อมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้ แต่เราเอา Ale เอามันจมหน้าเหมือนกัน <reco> ม <Christ> ัน <sweating> ก็ต <t realidade> ้องตายปวกวะไอ้เอฟข้ากลัวว่ะกลัวกลัวกลัวกก็ต้องอ่านบักร้อไหมอ่านบักร้ออ่านอ่านนี่ไงเออโอเคอ่านบักร้อช่วยปกป้องเราจากความชั่วร้ายโอเคอ่ะขนาดสำคัญนะหน้าไหนบักร้ออะหน้าไหน บระกรรยไม่รู้นะหน้าไหนอ่านกรอานั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้กสุดทาที่สไงหลังจากฟัตีหาอ๋อโอเคโอเคโอเคจิงจังวะเนี่ยเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคเราอ่านเลยดีกว่า มาชะลออยาตันอยลารอนี่ร้อยวันพันปีนะฉันไม่เคยเห็นพวกแกจับอันกุรานเลยนะนี่วันนี้คือเมื่อไรเนี่ยอ่านกุรานซะงั้นไมบังถ้าจะไม่แซกันถ้าจะไม่ประชดประชันกันสักวันเนี่ยคงไม่ตายหรอกมึงฉันจะบอกอะไรให้นะอ่านกุรานเนี่ยเราอย่าอ่านแค่หวังผลบุญจากการอ่านอย่างเดียวแต่เราน่ะจะต้องศึกษาหาความหมาย และนำไปปฏิบัติตามด้วยเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ต่างอะไรกับลางโง่ที่แบกหนังสือเพราะมันน่ะก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากหนังสือที่มันแบกเหมือนกันจริงด้วยเฮ้ยรอ,องอนอันญ,ญานี้ดิไหนและอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมและเพื่อทุกๆชีวิต จะได้รับการตอบแทนตามที่ได้ขนขวายเอาไว้และพวกเขาจะไม่ถูกรทาแต่อย่างใดอิ่เข้าวคนลุกว่าหรือว่านี่คำตักเตือนจากอลอ์มาถึงเราวะเฮ้ยอย่าอย่าไปอินอย่าไปเว่อมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้มึงิีพวกแกไปทำอะไรแปลกๆมาปะเนี่ยก็บังคับพวกผมอ่ะอีกรอบนะคือบังคับ ไหนบังก็อยู่นี่แล้วผมขอถามหน่อยว่าสมมุติผมเนี่ยไปทําชั่วมาเพราะที่ผมไม่ได้ตั้งใจเนี่ยคือว่าผมนี่จะถึงขั้นแบบตกนรกเลยไหมครับผม mm hmm. การงานต่างๆน่ะขึ้นอยู่กับเจตนาแต่บางก็ไม่กล้าตัดสินหรอกว่าใครจะตกนรกเพราะบางเองก็ไม่ใช่เจ้าของนรกหรือ เจ้าของสวรรค์เหมือนกันแต่พวกแกเนี <h <h ่ยไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีมาใช่ไหมเออไม่ไม่ไม่ปาป่า่า่ป่่าปป่า่าปป่่ารป่า่าาป่ป่า่า่าป่าป่่าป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 ่าอ่่าเ่าป่าป่ป่า่าาป่าก่า่ ไอ้บื้อมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้แต่ถ้ามันตายแล้วถ้ามันตายเราก็ต้องฝังมันแล้วเพื่อนคือเราต้องยอมรับความผิดที่เราทําแล้วฉันเห็นด้วยอยู่ก็ต้องมาหลบซ่อนด้วยความกลัวแบบนี้เออฉันไม่ชอบเออปะปะตาหมายบื้อกันออไปบือบ้อ ป่าไี้ยินเสียงคนเปิดประตูอ่ะพี่แกเพิ่งกลับมาอผมหลับจนฝันไปสามสี่เรื่องเนี่ยงป่าเนี่ยมันแล้วไป ไอ้บึ้งที่ไหนวะไอ้หรือว่าไอ้บื้มันมันจะลอยไปที่อื่นวะมันจะลอยไปที่อื่นได้ไงอ่ะคอมันมีอยู่แค่นี้เองนะเว้ยไอ้ไอ้ครู้ดีไม่ไปดูเราไปดูตัวด้วยกันดีกว่าหาหาอะไรกันอยู่เหรอหาอะไรกันอยู่หาหาเป๋าตังค์ครับผมครูพอดีว่าหาเป๋าตังค์กันอยู่ครับแล้วไป แต่ถ้าเกิดว่าพวกเธอเนี่ยกำลังหาอีบ้อยู่แล้วก็ตอนนี้เขาถึงมือหมอแล้วก็ปลอดภัยแล้วด้วยครูรู้เหรอครับครูครับผู้ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผู้ผมไม่รู้ด้วยสองผ่าผมทำลงไปได้ยังไงครับครูคือครูครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆซึ่งตอนนี้ผู้ผมก็ยอมรับผิดกันจริงๆแล้วครับครูครูกลับมาจากมัสยิด แล้วก็บังเอิญเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเอานะสามสองหนึ่งเอาไว้อยู่ทาไมนะ่ะไปสิเห็นเหตุการณ์เต็มสองตาครูเลยะแล้วครูเนี่ยเป็นคนแจ้งกู้ภัยเองครูไม่คิดเลยนะเว้ย ว่าลูกศิษย์ครูเนี่ยจะทํากันได้ถึงขนาดนี้ต้นเหตุมาจากลูกชายผมเองครับผมไม่ได้มัคงค้พวกมันพวกมันเต็มใจทํามันเองดูหน้าตามันดิมอมแมมขนาดนี้อะ่ะเอาไอ้ฮัมพูกข้าพูดแล้วแก้ไม่ฟังเองคงเป็นเพราะผมเลี้ยงลูกมาผิดๆครับสปอยจนมันเสียคนเอาเสียคนเหรอป๋าคิดว่าที่ผมเป็นแบบเนี้ยเพราะได้ตัวอย่างจากใครอะ่ะใช่เพราะเป็นความผิดและความเลวที่ฉันเคยทำแหระมั้ง ฉันถึงได้มีลูกทำอะไรได้เร็วได้ขนาดเนี้ไปไปลงพักกับฉันวกาเธอเนี่ยก็ต้องไให้ปากคำเหมือนกันนะคือว่าผู้ผมจะทำยังไงดีครับครูเพราะว่าตอนนี้ผู้ผมก็สานึกผิดกันจริงๆแล้วนะครับใช่ครูผมหลอนจะกกินไม่ได้นอนก็ไม่หลับเลยครูผู้ผมยอมรับผิดทุกอย่างแล้วครูผู้สญญาว่วผมจะไม่กลับไปทำอีกครับครูครูเชื่อนะว่าพวกเธอเนี่ย สำนึกผิดกันจริงๆไปให้ปากคำเหอะพูดความจริงและพวกเธอเนี่ยจะผ่านผลเรื่องนี้ไปได้สุดท้ายชีวิตที่ต้นทุนต่ำเตี้ยเรียดินอย่างผมมันก็บินสูงได้แค่อยู่ในคุกสินะ <c oughs> เด็กหนอเด็กเรียกความคิดมาจากไหนเนี่ยเรียกข้อมูลมาจากไหนบางทีเนี่ยผลการสอบสวนอาจจะออกมาว่าพวกเธอเนี่ยไม่มีความผิดก็ได้หรือถ้าเกิดว่าผิดจริงเนี่ย อย่างมากก็เข้าสถานพินิษเราอย่าเพิ่งตัดสินชีวิตใครเนี่ยตอนที่เขามีอายุแค่สิบห้าปีสิแต่เขาว่าพวกผมมีโอกาสรอดหรอครับคุคกูเชื่อเป็นไปได้นะชีวิตของพวกเธอตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเหมือนกับอยู่ช่วงหน้าฝนนั่นแหละบางวันเนี่ยก็ต้องเจอวันที่ฝนฟ้าขนองพายุกระหนำ่ำแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ย เมื่อวันที่ฝนซาท้องฟ้าสดใสเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งถึงวันนั้นเนี่ยพวกเธอต้องตอบัตรตัวนะได้เลยครับครูผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองผมจะบินให้สูงเหมือนที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้ครับครูอยากจะบินให้สูงเนี่ยฐานต้องแข็งแรงนะยังไงก็ต้องกลับไปเรียนให้จบก่อนแต่ตอนเนี้ยคือพวกผมมาหยุดเรียนมาสามปีแล้วครูมันจะไม่สายไปใช่ไหมครับไม่มีคําว่าสายสำหรับการเรียนหรอก ได้เลยครับครูแต่ว่าผมว่าเราติบตามไอ้ฮมไปที่สถานีตำรวจก,ก่อนดีก่าครับครูขืนช้าเนี่ยไอ้ฮมสายร้ายเราคนดีพลิกได้นะครับครูองั้นรีบเลยไปครับผมไอ้ฮมตัวแสบตัวเหม็นอีกครู